อ๋อสายเฝ้าบ้านนี่เอง
มึงบุกเข้ามาเลยมึงไม่ต้องกลัว <laughs> เอาไอ้เหี้ยต้องสู้กันเองเหรอเอาโบเอาแบบอะไรก็ได้เอ้ยแต่จะมีหนึ่งคนเอ้ยจะมีหนึ่งฝั่งที่มีสองคนด้วย
เอ้ย
การภาวนาแล้วกัน
เอาเฮ้ยมีคน
เอ้ยมาละเข้ามาละไอ้เหี้ย
ไอ้โฟนมีโฟนมีอยู่ตัดโฟน
เฮ้ยมีคนแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้กูอยู่กับอมร
ไอ้กาแฟเฮ้ยมาเต็ม
โอ้เข้ามา
โอ้แล้วทำไมกูมีห้าคนแล้วฝั่งตรงข้ามมีหกว่า
เลย กูอยู่กับกาแฟ
ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน
ไม่
ออกมาแล้วเนี่ยมีหก
นี้มึงดู
เอามาแล้ว
ก็มีหกคนเห็นไหมน่ะ
กูโคตรแย่เลยเรามีตัวตึงปะเนี่ย
ไอ้พวกเหี้ยนี่ยิงเล่นไอ้สัส
ถ้าตายแล้วก็อย่าลืมขายให้ด้วยนะ
พี่โฟนเขาจะดูตรงนี้นะ
ดูเลยดูเลยดูดูชั้นบนเลยดิดูข้างชั้นล่าง
ตายแล้ว มี นี่
ระวังตรงนี้ระวังตรงนี้
ทีมมันโฟนก็หายไปทีละคนสองคน
กาแฟสองคนนะระวังตรงบันไดหนึ่งตัว
โฟนเอก
บันไดตัวหนึ่ง
สวยเพื่อน เอาเรื่องกูเห็นขามึงกระดิก
เล่นด้วย เฮ้ย เฮ้ยตานี้อย่าเพิ่งอัดตานี้อย่าเพิ่งอัดรอกู ให้หกสี่ค่อยเล่นอะไรกัน
ชัดอาบกูอัดไปแล้ว
อัดเลยอัดเลยอัดเลย
กูอัดไปแล้ว
เรียก ไฮไลท์
ยกเลิกคลิป
พอใจเลย
แต่ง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 
ใจเย็นอย่าเพิ่งกันเลยพวกมึงอะ
ออกมา
เปรี้ยวมากเลยอะ
ไอ้เหี้ยมาเกิดที่เดียวกันครับ fucking เนี้ย
กูเอ็กขนาดนั้นเนี่ย เอพีคนคมนะ
ไปห้าวไปห้าว
เออ
ที่คิด
ระวังข้างหน้า
กาแฟมึงรีบอ่ะ
กาแฟมันชอบโผล่ตรงนี้เลย
กูกลัวมันมา เชื่อไม่ตกใจหมดแล้วแม่
ถอยถอยถอยตรงนี้ไม่ปลอดภัย
ไอ้
อ่ะกูบอก
Just do
ไอ้เหี้ยไอ้กาแฟฆ่ากู อมรอมรไอ้สวยเพื่อน
เน้นๆเลย
เน้นเน้นแหละ
โอ้ย
สวยชนะว่ะไอ้เหี้ย
เอเอ็กเคทำไมวะ
เพื่อนเราตึง
ไอ้ตนูไอ้ตัวเอสนอมเห็นไหมดาเมจศูนย์อ่ะเห็นไหมข้างล่างสุดเลยเวลสิบ
โอ้กูแบก
ไม่ใช่ดีกว่าไอ้คนไอ้คนสามร้อยไอ้ไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะ
หน่อย โอ้ทำไว้ไอ้เหี้ยเวลสิบเอ็ดแบกไอ้เหี้ยเวลยี่สิบ
แรมเอฟ
ไม่กล้าที่หาย แม่งล้านคนอื่นได้หนึ่งคนละ สองร้อย damage ยิงสามทีใครพังไม้อะไรวะ
พี่บอลยิงโอ้ดื้อๆทั้งทั้งที่คนสองคนกำลัง
ปักโค้ย
หยุดอัดคลิปก่อน เคฟมึงจะถือปืนพกเดินไปเดินมาแถวนี้ไม่ได้แล้ว
ให้เมื่ออาดาภาษากลาง
โอ้ย พวกมึงมาข้างล่างกันหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
รอยนัตนะ
มาข้างล่างกันหน่อย
ไอเกมท่านอีเกีย นั่นปืนอะไรอะเคฟทำไมกูเห็นเป็นอันนี้วะ มันก็กดวีดีมันจะใช้ปืนยิงเพื่อ
เอาแล้วเพื่อนกู
เห็นน่ะ
แล้ว
มึงเห็นหัวแดงๆข้างล่างไหมไอ้เหี้ย
แล้วพวกมึงทำอะไรกันวะข้างบนน่ะเฮ้ย
เอ้ยแล้วมึง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ้ยใจกูคนเดียวโดนแน่เลย
เทพ ลงไปแลกเลยไหนๆก็ไม่มีอะไรเสียเทพลงไปแลกเลยเทพสายไปแลก
เฮ้ยใครอยู่หลังกู
กูอยู่หลัง
กว่าละ
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
ดับเบิลหัวแดง
โหยิงเก่งเกิน
ใครก็ได้เอาไอ้เชี่ยเดี๋ยวออกไปดิ
ใคร
เออ
ไอ้แม่
ไอเวลหกเวลหกก็มึงอะ
เหี้ยเก็บเสียงใครวะ
เอ้ย
มัน
โอเคโหวตออกก็โหวตออกวะ
นะ
วาย
yes yes
เฮ้กูเนี่ย yes ไซมอนโกสแลรี่
ไม่นะกูส
ไม่โทรมาเดี๋ยวผมทุบเอง
มันอยู่กับลุงไพ่เลยนะ
ทุบเลย อ้า
กูว่า ตรงนี้
ไอ้พวกลอยไอ้พวกอ่าปลาปลายิกโง่โง่บุกไปเลยมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว อามอนอย่างตึง อามอนอย่างตึงไม่มีอะไร โอเค โอเค
นี่ก็ก็โยโยโย
สวย
มันจะยึดฐาน
อ่ากำลังโดนยึด
ยึดแล้วนะจ๊ะ
แล้ว
นะพี่ซู
ยึดแล้วนะจ๊ะ
กำลังโดนยึดนะจ๊ะ
ว้าว
ยึดเสร็จแล้วนะจ๊ะยึดเสร็จแล้วนะจ๊ะ
หายิงบอลกันอยู่ไม่ทัน
เรียบร้อย <laughs> สวัสดี ไอ้ยู
แม่ง
เห็นพวกดำมอง
ไก่เบียแค่เอื้อมมือแต่มันคือไก่แซ่ไก่
โยกหน้าใส่
โย
เอา
เจอกูอีกแล้ว
กาใส่
ก่อน
เจอกูที่ไหนได้กูฆ่ามึงแน่
โอ้
กูเจอนี่แหละ
เออไอ้เหี้ย
เรื่องแบบไหนมาอู้คนจริงเขายิงกันเขาไม่ยึดจุดเป็นหลัก
ไอสัตว์ภารกิจก็คือภารกิจ ไอสัตว์จะห้ามภารกิจไม่ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวยิงกันได้
ใช่ไงมัน
มันอยู่มันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นได้เสียงได้เสียง
คือมันเป็นภารกิจของระเบิดมันคือต้องทำภารกิจก่อนแต่มือคืออันนี้คือมือขโมยตังค์ไง
ฟังกูดิ กูแตกไอ้เหี้ย
โอ้ย
หายไปทีละคนสอง
เดี๋ยว ผมแอบเนี่ยไม่ใช่เหรอ
สาม หัว
เลย
เพื่อนรักนะ
เพื่อนหลัง
กูเชื่อว่า
นะ
สวย
พี่บอล พี่บอล
สวย
ตัวตึงจะโดนเก็บ
ตัวตึง เหลือไอ้กระโปง
ไอ้เวลดึงอะไอ้เหี้ยอยู่ห้องกระจกเนี่ยไอ้
เอา
แล้วแม่งยืนค้างกำลังซ่อมโอ้โหไอ้ห่า
เอาห้องพัก อ๋อสายเฝ้าบ้านนี่
มึงบุกเข้ามาเลยมึงไม่ต้องกลัว
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
กูไปหาปืนเล่นกันเอาเป็นอ่า
ที่เห็นวัด
ไม่จำเป็น
เอ็ม ซี
ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนอื่นดูกูนี่ไอ้เหี้ย
เอ็มสี่ก็บอกเดียวแต่งเต็ม
เอ็มสี่ใช้ตั้งแต่เลเวลหนึ่ง
ไม่ไม่ก็มีวิธีแนะนำนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาซีปูแปะตัวกูเดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปก่อนวิ่งเข้าไปก่อนนะบอล
กอดจะกอดกูยิงทิ้งไปแล้ว
เอ้า
บอดแม่
กอดจะกอดกูยิงทิ้งไปแล้ว
เอ้ยแต่อย่าลืม ถ้าเป็นในชีวิตจริงถึงตายไปแล้วไม่ใช่ว่าระเบิดจะหายไป
เออ ไอ้เหี้ยเรามาดู
เปลี่ยน
อ้าใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์
ว่ากูอยากตายว่ะ
เหี้ยกูสะดุ้งเพื่อน
ว่า
บอส
ไอ้สัตว์
แล้ว
จำไว้นะพี่บอส จำไว้นะพี่บอส
มันใครออกไปอ่ะ
อีป๊อป นี่อ่ะ กลับมา
บอด
สู้นั่นไง
เหลือคนเดียวอ่ะ
ตายกันหมด
มึงคนเดียวแค่มึงคนเดียว
เกมสู้ๆ
จ๋าฉันเห็นนายแล้วนะเพื่อน
เกมจะตามทีไฟเข้ามานะ
ใช่ พี่แกลองผมแดงกำลังจะไปห้อง
โอ้ชิตไอ้โฟนกูเชื่อ
มึงมาจากเมื่อไหร่วะ
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
มันเอามันเข้าหน้าต่าง
เราเราเราให้นายไปสู่สุคติ <laughs> ทำไมอ่ะหัวกูรอดได้ตัวกูต้องรอดได้
เอ้ยไม่ใช่
เสียเลย
ไม่ใช่แมวนะฮัลโหล
งั้นกูเป็นหมาละ
เออ
ไอ้เหี้ยกูเห็นกูเห็นใครไม่รู้เจาะประตูมากูยิงอย่างเดียวเลย ไม่สนอะไร
เอ้ ย ยิง
หลบเอาหัวหลบเอาหัวหลบอย่าเล็งนานอย่ามองหน้านานเอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุน ในรังเพลิงอยู่เท่าไหร่
หัวแตกไปดิ
เป็นพวก
หัวแตกไป
ไอ้เกมมึงยิงกูไหนวะ
เดี๋ยว
มันอยู่มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง
พี่โฟนบนนี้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 
โอ้ตายตายตาย
ไม่ดูหลัง
สวยเพื่อนสวยเหยียบแล้ว เหลือคนเดียวเพื่อนสู้ๆ
เหี้ย ตายเลย
เวลหนึ่งมันไม่ไปช่วยเลยอะเข้าใจว่าเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
ว้าว
สวย
เย้กูชนะ
เย่ชนะแล้วเย่
เย
เย้่สู้กับเพื่อนที่มันมันจริงๆ
โอ้ยเหี้ยนิดเดียวจะเริ่ม
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวมึงแตก
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยว